สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง NUTmakeup นะครับช่องที่มีแต่สาระดีๆอีกเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำกันตามหัวข้อเรื่องเลยครับวันนี้เราจะมา renovate นะครับตัวตึกเก่านะครับเพื่อทำเป็นออฟฟิศใหม่นะครับลักษณะของตึกเนี่ยครับที่นัดซื้อเนี่ยตอนนี้เป็นตึกอายุประมาณ 25 ปีนะครับก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเก่ามากๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีทั้งแบบลักษณะของแบบการใช้งานมาอย่างหนักหน่วงนะครับเดี๋ยวคลิปวันนี้นะครับทุกท่านเนี่ยจะได้ชมกันเลยนะครับว่า before เนี่ยเป็นยังไงนะครับคลิปนี้นัดอัดไว้เมื่อประมาณเกือบ1ปีที่ผ่านมานะครับผ่านการ renovate ต่างๆมามากมายนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไปทีละ step ทีละขั้นตอนนะครับว่ามี process มีกระบวนการในการ renovate อย่างไรบ้างนะครับเราวางแผนอะไรไว้บ้างนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนัดบอกเลยว่า ทำคนเดียวทำเองไม่ได้จ้าง organize นะครับช่างก็หาเองดราม่าเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราไปดู EP ที่ 1 กันได้เลยนะครับเป็นเรื่อง ครั้งแรกที่เรามาเจอตึกนี้แล้วเราตัดสินใจซื้อแล้วเรามองเห็นภาพอะไรลองไปดูภาพแรกกันก่อนนะครับแล้วทุกคนจะไปดูใน EP สุดท้ายว่าภาพที่ทุกคนจินตนาการเมื่อเห็นตึกนี้เนี่ยกับ EP สุดท้ายจะตรงกันไหมนะครับยังไงก่อนจะไปดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้นัดนิดหนึ่งนะครับจะได้มีกำลังใจทำต่อนะฮะหนึ่งถ้าพร้อมแล้วไปชม EP 1 กันได้เลยนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีนะครับคุณผู้ชม ขณะนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ บ้านนะฮะที่เรากำลังจะรีโนเวทนะครับ อันนี้เป็นลักษณะตอนปัจจุบันนะฮะ ก็จะมีความแบบว่า อันนี้ก็คือแบบปลวกกินนะครับ ก็เลยทุบทิ้งนะฮะฝ้าพื้นอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราจะรีโนเวทตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้าเมื่อกี้ที่เราเข้ามาเนาะมีหน้าต่างนะครับ ตรงนี้จะมีซุ้มโค้งนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศเดิมก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าหลังจากที่รีโนเวทแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นส่วนครัวนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำเก่า เนาะห้องน้ำเดิม แล้วก็อันนี้ประตูออกไปด้านนอกนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบ outdoor นะฮะ ซึ่งข้างๆก็คือขึ้นตึกกันหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือออกไปด้านนอกนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับ อันนี้เป็นบันไดเดิมเนาะ ก็จะเป็นไม้จริงนะครับ ก็แบบนี้เนาะ ไปดูข้างบนกันนะคะ นี่ นี่ครับผมตรงนี้นะครับพอเราเดินขึ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะเจอห้องนี้นะครับเป็นห้องโถงเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นประตูห้องเข้าห้องอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็มีอีกห้องนึงที่เป็นด้านหลังนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวนะจะเดินไปห้องข้างหน้าก่อนเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ห้องข้างหน้าจะประมาณนี้ นะครับ ก็อันนี้ก็สามารถออกที่หน้าบ้านได้เป็นส่วนของระเบียงนะครับ ก็จะเห็นแบบว่า อันนี้ก็คือส่วนด้านหน้านะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราจะทุบอันนี้เปลี่ยนนะครับแล้วก็เป็นประตูบานใหญ่เนาะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นผนังใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน รีโนเวทใหม่นะคะ อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับเดิมเป็นอีกห้องหนึ่งเนาะ ก็จะแบบมีทางเข้าตรงนี้เนาะแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำเดิมนะครับแล้วก็อันนี้เป็นส่วนที่เราจะเซตไว้เป็นห้องทำงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะทุบออกนะฮะแล้วก็ขยายออกไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ ประมาณนี้เลยนะฮะตอนนี้ซื้อแชนเดเลียมาแล้วนะครับพร้อมจะแขวนในบริเวณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้บันไดเก่าให้ดูนิดนึง มีความแบบว่า เก่านะฮะปวกกินแต่เป็นไม้จริงดีนะฮะ เดี๋ยวส่วนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เปลี่ยนแล้วนะฮะ จะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวยังไงฝากทุกคนนะฮะ ก่อนจะไปดูนะคะว่าหลังจาก renovate แล้วเป็นแบบไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัทนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยว นัทจะได้ มาให้ดูกันอีกเนาะ
โอเคครับคุณผู้ชมก็เห็นไปแล้วนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะถามว่าแบบเอ้ยซื้อไปได้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันตึกมันค่อนข้างที่จะเก่ามากนะครับแต่ว่าจากลักษณะทำเลเนี่ยและตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยนัดมองว่ามันเป็นต้องเรียกว่าเป็นชัยภูมิที่ดีนะฮะในการที่จะแบบว่าที่เราจะทำกิจการงานอะไรต่างๆนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ เดินทางง่ายนะครับแล้วก็ เราเห็นอะไรที่มันมากกว่าที่ดูไปในคลิปเมื่อสักครู่นี้ครับเราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเอาวะแล้วเดี๋ยวเรา ลองมาดูกันว่าเราจะไปได้ถึงไหนเนาะโอเคนะครับก็ ที่นัดวางแผนไว้นะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะทะลุครัวด้านหลังนะครับที่เห็นตามคลิปไปนะครับเราจะทุบด้านหลังออกแล้วก็ขยายออกไปให้สุดเลยนะครับแล้วก็ทำเป็นพื้นที่ใช้สอยอย่างเต็มพื้นที่เลยนะครับไม่ได้เหลือด้านหลังไว้นะครับโดยปกติเนี่ยบางบ้านเขาอาจจะต่อเป็นครัวนะครับเพื่อที่จะทำประตูแยกออกไปและเพื่อที่จะเปิดไปเป็นส่วนครัวแต่ของเราเนี่ยก็คือทุบและขยายออกไปยาวออกไปเลยนะครับรวมทั้งข้างบนเนี่ยเราจะทำเป็น2ชั้นเนาะอย่างที่เมื่อกี้เห็นไปในคลิปนะครับเราจะทะลุออกไปนะครับเพื่อที่จะ ทำเป็นพื้นที่ห้องทำงานของเราที่อยู่ด้านหลังของตัวอาคารนะครับเชื่อมออกไปเป็น2ชั้นเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็อาจจะไม่ได้มีโซน outdoor แบบที่เห็นไปในคลิปแล้วนะครับก็ เราตัดสินใจที่จะลงเข็มนะครับ ตัวไมโครพายนะครับเป็นจำนวน4ต้น นะครับราคาเข็มก็อยู่ประมาณ รวมๆกันน่าจะตกประมาณ 50,000 บาท นะครับเอ๊ะ ไม่น่าจะใช่นะ <laughs> น่าจะประมาณเกือบแสนนะฮะโดยประมาณนะฮะก็ เป็นการลงเข็มไมโครพายนะครับตอกลงไปเป็นจำนวน4ต้นลึกทั้งหมด20เมตรหรือ16เมตรหรืออะไรประมาณนี้ครับก็นั่นแหละตอกเข็มเพราะว่าตอนแรกเนี่ยครับเราคุยกับทางคุณพ่อเนาะซึ่งก็มีความรู้เรื่องช่างบ้างนะครับก็ท่านบอกว่าจริงๆเราให้ลงแค่ตัวที่เป็นเสาแล้วก็เสาเข็มธรรมดาเนาะตีทีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ด้วยความที่ใจเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเรายังต้องใช้พื้นที่เนี้ยไปอีกพอสมควรแล้วก็ไหนๆจะทำแล้วเนี่ยเราก็ลงทุนทำไปเลยอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยเลือกที่จะตอกเข็มแบบไมโครพายซึ่งก็คือสามารถลึกไปได้ลึกมากๆนะครับก็คือลึกไปจนถึงชั้นดินดานเลยแล้วก็ตอกขึ้นมาเนี่ย ลึกลงไป10ประมาณ10กว่าเมตรนะครับเกิด20เมตรแล้วก็ สามารถที่จะเทคานหัวเสาได้แล้วก็ วางโครงสร้างต่างๆได้อย่างมั่นคงนะครับแต่ถามว่าส่วนใหม่กับส่วนเก่าจะยุบไหมเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็บอกเลยว่ายุบแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะ ลดน้อยกว่าการใช้เสาเข็มแบบต้นเล็กๆนะครับ ทีนี้ ในส่วนด้านหน้านะครับที่ได้เห็นไปในคลิปเนี่ยเรามีการวางแผนว่าเราจะ ทุบเพื่อที่รวมเป็น1ห้องนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นส่วนใช้สอยด้านหน้านะครับเป็นส่วนของ ที่ใช้ในกิจการหลักของเรานะครับที่ด้านหน้าก็จะทุบยาวเลยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกัน2ห้องนะครับห้องด้านหน้าส่วนห้องน้ำด้านบนนะครับชั้น2เนี่ยเราก็จะขยับไปชิดด้านหลังเป็นส่วนต่อเติมใหม่แล้วก็ส่วนเก่าเนี่ยก็จะมีการเชื่อมต่อกันกับส่วนห้องทำงานด้านหลังนะครับก็ถือว่าเป็นห้องเดียวกันเพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ยจาก3ห้องนะครับก็จะกลายเป็น2ห้องนะครับแล้วก็ ขยายส่วนด้านหลังออกไปก็จะกลายเป็นห้องที่กว้างขึ้นนะครับส่วนด้านหน้าเราก็มีการปรับเปลี่ยนประตูเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับรวมทั้งระเบียงบันไดนะครับเปลี่ยนทั้งหมดพื้นบันไดนะครับคือพื้นด้านบนตอนนี้ครับมันเป็นปาเก้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีแพลนว่าเราจะเปลี่ยนเป็น เป็นปูกระเบื้องทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายในการทำความสะอาดแล้วก็สามารถ รักษาความสะอาดได้ง่ายนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็น่าจะเปลี่ยนประตูทางด้านหน้านะครับเท่าที่ได้เห็นไปเนาะเพื่อให้มันมีความโปร่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ทุบซุ้มโค้งออกนะครับที่ได้เห็นไปตามคลิปนะครับแล้วส่วนด้านนอกก็ ด้านหน้าก็มีการขยับประตูออกไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยด้านล่างให้ได้กว้างมากขึ้นนะครับจะเป็นยังไงนะครับนัดฝากไอตัวการตอกเสาเข็มไว้ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเราตอกกันแบบไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับเราจะมาอัปเดตกันช่วงกลางๆแล้วนะครับว่า เราทำอะไรไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับก็ก่อนจะไปดูนะครับนัดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดติดตามให้นัดนิดนึงนะครับถ้าชอบก็กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใช่ก็ กดไลค์ให้หน่อยนะจ๊ะโอเคไปแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับ